ต่อไปเตือนภัยคุณตาคุณยายคุณลุงคุณป้านะครับเวลาไปกดเงินออกจากตู้
ค่ะ
เอ ที เอ็ม ต้องระมัดระวังล่าสุดมีมิจฉาชีพแฝงตัวมาในคราบของพลเมืองดีครับมาช่วยคุณตาคุณยายกดเงินแล้วก็แอบเอาเงินไป
อ้าว
โอ้เป็นเรื่องเลยนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นี่ให้ดูสมุดบัญชีก่อนเลยนะครับ
ค่ะ
คือมันมีเงินหายไปอ่ะเห็นไหมครับว่ามันจะมีการถอนเงินออกมารอบแรก หนึ่งพัน บาทรอบที่สอง ห้าพัน บาทนี่คือที่มาที่ไปของเรื่องนี้นะครับคุณป้าทวินอายุหกสิบสองปีเล่าให้ฟังว่าไปกดเงินออกจากตู้
อืม ค่ะ
เอ ที เอ็ม ในตัวเมืองของบุรีรัมย์แล้วเจอผู้หญิงคนหนึ่งอายุประมาณสัก สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีครับกำลังช่วยกดเงินให้กับผู้เฒ่าผู้แก่ที่หน้าตู้อยู่
ค่ะ
แล้วด้วยความที่คุณป้าทวินแกสายตาไม่ค่อยดีก็เลยไปเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากผู้หญิงคนนั้น
อา
กดเงินให้ที
โถ
ลูกสาวป้าโอนมาให้ หกพัน
ค่ะ
ก็จะกดออกมาเลย หกพัน ปรากฏคุณผู้ชมครับเมื่อกี้บุ๊กแบงค์ที่เราเปิดให้ดูตอนต้นถอนเงินออกมาสองรอบรอบแรก หนึ่งพัน
หนึ่งพัน
รอบที่สอง ห้าพัน
ค่ะ
หนึ่งพัน ที่ถอนมาครั้งแรกผู้หญิงคนนั้นเอาไปครับ
อ้าว
แล้วก็ส่งเงินมาให้คุณป้าทวินเพียงแค่ ห้าพัน บาทแถมเป็นคนดีต่อบอกคุณป้ามันเหลืออยู่แค่ร้อยเดียวนะคุณป้าเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยหนึ่งบาทใช่ไหม
ค่ะ
เนี่ยมันเหลืออยู่แค่เท่านี้คุณป้าบอกเอ๊ะนี่มันยอดเดิมก่อนที่ลูกสาวป้าจะโอนมาให้นี่
มันหายไปอะ
ก็เลยหลงเชื่อว่าอ๋อสงสัยลูกสาวโอนมาผิด
โถ
สงสัยลูกสาวโอนมาให้แค่ ห้าพัน
อื
กลับมาถึงบ้านครับก็โทรคุยกับลูกลูกยืนยันบอกแม่หนูโอนมาให้แม่
ม
หกพัน ไม่ใช่ ห้าพัน
ค่ะ
มาถึงบางอ้อครับผู้หญิงคนนั้นแอบเอาไป หนึ่งพัน
อืม
กดรอบสองออกมาแค่ ห้าพัน แล้วให้คุณป้ามาแค่ห้าพันบาทครับ
พันหนึ่งออกก่อนแล้วก็ห้าพันหลัง เขาก็คิดว่าไว้ใจได้ ก็เลยเอากดให้ยายหน่อย แต่คุณยายคนนั้นก็ไม่รู้ว่าแม่เขาหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็ไม่รู้จักกัน ก็มีแต่ คนเขาบอกว่าทำไมป้ากล้าให้เขา เอ่อกดให้ก็เราซื่อไง เราไม่คิดว่าเขาจะทำได้ แต่ไม่รู้ว่าเขาแบบไหนก็ไม่รู้แหละหน้าตาจริง ๆ ของเขา แต่เขาใส่หมวกกันน็อกยืนกดตังอยู่
คือตอนแรกคุณป้าก็ยังไม่รู้พอลูกสาวบอกว่าแม่หนูโอนมาให้
โอ้
หกพัน ป้าสงสัยก็เลยเอาบุ๊กแบงค์เนี่ยไปอัพสมุดบัญชี
ค่ะ ถึงได้เห็นว่ามีสองยอดใช่ไหมคะ?
มันก็เลยได้เห็นว่าเฮ้ย มันมีการกดถอนออกมาสองรอบ
เออ
หนึ่งพัน บาทรอบแรกคือมิจฉาชีพคนนั้นเอาไปนะครับคุณป้าก็เลยแจ้งความแล้วนะครับแล้วก็ฝากไปถึงผู้หญิงคนนั้นที่แซงตัวทำเป็นคนดีอ่ะให้เอาเงินมาคืนถ้าเอาเงินมาคืนจะถอนแจ้งความแต่ถ้าไม่เอามาคืนจะดำเนินคดีขั้นเด็ดขาดเลย
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ฝากเป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกคนเลยนะครับตำรวจบอกว่าถ้าดูจากรูปการเหมือนเขาจงใจมายืนเฝ้าที่หน้าตู้ เอ ที เอ็ม เพื่อก่อเหตุโดยเฉพาะเพราะฉะนั้นจริงๆหน้าตู้
อ๋อ
เอ ที เอ็ม มันจะมีกล้องวงจรปิด
ใช่
เช็คไม่ยากจับได้แน่นอนถ้าไปไล่ดูนะฮะอันนี้เตือนคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายทุกคนที่ดูข่าวเราอยู่ตอนนี้
อย่าไปไว้ใจนะคะอืม
นะถ้าไม่มั่นใจในการกดหน้าตู้ก็ ไปให้เจ้าหน้าที่ให้ความช่วยเหลือ
ใช่ค่ะ เข้าไปข้างในธนาคารดีกว่านะคะ
คุณผู้ชมครับ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญถ้าใครไม่อยากจะพลาดข่าวนะครับ กดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับ จะได้มีการแจ้งเตือนกัน และคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าววันนิวเชื่อมั่นในข่าวมั่นใจวันนิวส์ครับ